102ดึงอะไรได้
อันนี้ประธานในพิธี
ไหนครับ
ไมเคิลครับ
ทานในพิธี
ครับ วันนี้เราจะมาทำอะไรครับ
สวนสยาม
สวนสยามครับ รู้สึกเป็นไงครับวันนี้
เหนื่อย
เหนื่อย
ปวดมือด้วยพี่
ชักว่าวเหรอครับ แล้วคืนนี้ว่าไงครับ
ทีนี้ก็ไป
อ๋อไปนะครับ
ฮะ
ไปที่ไหนครับ
แต่พอ
รัชดาซอย 4 ไม่ไปเท็กซัสเหรอครับ
สวย ข้าว
เท็กซัสเดี๋ยวเลิกจากรัชดา
ข้าวมา
เซลล์ก็คาเนี่ยแหละ
ไปอยู่ตรงนู้นแล้วหันหน้ามาหาพี่อยู่เป็นแดงแล้วหันหน้ามา เขามอบ เอาดีกว่าเอาแบบนี้เลยยิงขอชมโอ้
ไกลมากเลยครับ
แต่ชุดทหารมันไม่กัดครับ
เฮ้ย
ตัว เอาเป็นไอ้บอลยืนหน้าไอ้เก้งยืนที่สอง เดี๋ยวพี่จะวางตัวอีกทีไอ้บอลยืนหน้านี้ ยืนข้างหน้าบอลไปเดินไปหาเขาทำไมอ่ะเดินมานี้เดี๋ยวกิ่งจะเป็นคนที่สามไม่หรอกไหมหรือไม่ไอ้กิ่งเป็นคนกลางไอ้กิ่งอยู่แบบนี้
อยู่กลางน้ำเลยบู
เนี่ยมันจะประมาณนี้กะว่าดึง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 แล้วไม่โดนกันนะเอานี่อยู่ในท่าก่อน เขาจะบอก
รถตำครับ
รถตามอะไร สามหมู
ตำพวกคุณครับ
ตามหมูครับ
เส้นเลยเส้นเลย บอลยืนประมาณตรงนี้ก่อน แต่ว่าชักกระบี่ไม่ให้โดนกันก่อนนะตอนเนี้ย ไม่โดนนะไม่โดนไม่โดนไม่โดนเอา ยิงไว้ ยิงนะเริ่มแรกเลยพี่จะบอก ตอนนี้ก็เป็น101 102แล้ว103อยู่นู่นเราเป็น102นะประธานในพิธีเขาจะเดินออกมาปุ๊บผู้บังคับกองพันผสมก็คือผบ.พันเขาจะสั่ง กองพันผสมแสดงความเคารพประธานในพิธี ตรงหน้าระวัง มองไปตรงนู้นครับมองไปที่ สีน้ำเงินนั่นนะคือไฟนะที่จะสั่งคำว่าแวบ แวบปึ้งปึ๊บปึ๊บอันนี้ครับประธานในพิธีเขายืนมาเดินเสร็จปุ๊บ ผู้บังคับกองพันเขาจะวิ่งมาปึ๊บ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 ก่อน แล้วทำการอะไรปุ๊บเสร็จแล้วก็กลับไปปึ๊บเขาจะสั่ง กองพันผสม ที่บอกตรงหน้าระวังจะฟังเรื่องวันยาวุธใช่ไหมครับตอนนี้วันยาวุธก่อน วันทยาปุ๊บ ปุ๊บปุ๊บลงเลย อันนี้ที่จะสั่งเรียกอาวุธนะ กองพันผสม เรียบขึ้นลง ลงเลยเนี่ยลงเลยปึ๊บ อาวุธขึ้นมาปึ๊บ ปึ๊บ1 2 3 4 5วัด แบบนี้อ้าวทีนี้พี่จะสั่งอย่างนี้อีกมันจะมีอีกบอกว่า ของมาผสมทำวางรบประธานในพิธีปุ๊บเสร็จไปปุ๊บทีนี้เขาจะวิ่งรายงานช่วงนี้เขาจะวิ่งมาปุ๊บเราจะบ่ากระบี่เอาใหม่นะ กองพันผสมตรงหน้า ระวัง ปัด พอระวังปุ๊บเดี๋ยวจะต้องมีคำสั่ง เขาจะวิ่งมานะปึ๊บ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 ตะโขพันโก หัวเราโกงพุ่งกระจรปึ๊บได้นำส่วนสนามปึ๊บบัดนี้พร้อมแล้วครับปุ๊บก็จะวิ่งเหยาะๆไปครับปึ๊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 บแล้วกลับไปยืนที่ยืนเราก็อย่างนี้อยู่นะ อ๋อมันผิดขั้นตอนไปหน่อยนึง มันจะต้องสั่งว่าติดดาบก่อนไม่เป็นไรผมเลยไม่เป็นไร พอไปถึงปุ๊บเขาจะบอกเลยนะของมันผสมจับแถวเตรียมตัวสวนสนามขวาหันแล้วก็ขวาหันเลยนะของพันผสมจับแถวเตรียมตัวสวนสนาม ขวาหันหันปึ๊บก้มเลยก้มจับแถวอ่ะตอนนี้หลีกไปถึงก่อนหลีกไปถึงก่อน
โถ
พอไม่ทำหน้า อ่ะ ทีนี้ก็จะอยู่ในท่าบากระบี่ถูกไหมไปบอลเดินมา เดินใกล้ๆใกล้ๆใกล้ๆหน่อยทีนี้พี่จะเดินแบบเดินไปจริงๆนะเองต้องเดินไปเรื่อยๆเดินไปถึงไอ้ตรงรถคันแดงอะนะแล้วก็ ข้างหลังทางซ้ายกลับมาข้างหลังทางซ้ายกลับมาไอ้บอลเดินพยายามเบียดเข้าไปก่อนเบียดเข้าไปปุ๊บเพื่อจะตั้งอย่างนี้ใหม่ เอานะ นี่กองมันจะขึ้นแล้วนะ ตึงตึงตึงเอ้าตึงตึงตึง หน้า เดิน เดินไปเรื่อยๆหาจังหวะกันให้ได้เดินไปเรื่อยๆไปถึงตรงสีแดงแล้ววนกลับมาหาพี่อย่ารีบจนเกินไป รักษาไว้ที่ตก ขวานะ พอข้างหลังทางซ้ายนะบอลหนีเข้าไป กิ่งก้าวยาวกิ่งก้าวยาว ตั้งใจได้ นี่จะกลายเป็นเนี่ยดีนะ กลายเป็นไอ้กิ่งอยู่ข้างหน้าแล้วเห็นป่ะกิ่งไม่ต้องสะบัดสองคนสะบัด แต่ พี่จะสั่งก่อนนะจริงๆมันต้องสั่งตรงนี้แต่พี่จะลองดูก่อน102ระวังนะอย่าลืมมาดม102ระวัง1 2ดมไหม อย่าลืมฟาดนะและขวา ทำฟาดไปปึ๊บปึ๊บปึ๊บ และ ตรง1 2 3 4ไปอย่างเงี้ยให้ได้ ได้นะ เที่ยวหนึ่ง ไม่ต้องสะบัดเลยเหรอ ตอนไหน
บนฝาไม่ต้อง
คนขาไม่ต้อง
บนฝาไม่ต้อง
คนขาแมวไว้สองคนสะบัด
ไม่แต่ ก็ต้องสะบัดไปกันเผื่อแถวยัง
ก็ได้สองสะบัดไปก่อนก็ได้ไม่มีปัญหา
ฝาเลย
เดี๋ยวพออยู่เดี๋ยวพอถึงวันจริงใครอยู่นี้ก็นั่นไป เอาตอนนี้บากกระบี่เลยครับ ตอนนี้เราหันกลับมาแล้วนะเราเตรียมตัวจะเดินเพื่อเดินไปทางสโมสรแล้วก็วนกลับมานึกออกไหมเดี๋ยวเราเดินเหมือนเดิมพยายามเอาจังหวะอย่าเดินจนเร็วเกินไปเนิบเนิบดึงจังหวะเนิบเนิบดึงไปถึงตรงที่เก่านะแล้ววนกลับมาเดี๋ยวพี่จะสั่งให้เหมือนจริงเลยตรงนี้ปึ๊บปึ๊บแล้วก็พอมาถึงตรงนี้ธงสุดท้ายและตรงกลับไปเลย ตึงตึงตึงเอ้าตึงตึงตึง หน้า เดิน แต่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 ตาแต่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  ตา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 ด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 าหาจังหวะเอาเองครับหาจังหวะเอาเอง
ปั้นดาวดวงใหม่ฮะปั้นดาวดวงใหม่ฮะ
ห้า
ตีสวัสดีพี่
ไปดู นี่เป็นชุดที่ดีในรอบ2 วัน หมุนมา ไม่ต้องรีบครับไม่ต้องรีบ จริงรอเจ๊ด้วย แล้วก็ไป เนี่ยตอนนี้จะเริ่มตรงแล้วนะ101เขาจะถึงตรงนี้แล้วในระหว่างที่เรากลับมาเนี่ย101คือลงเข้าไปแล้ว แต่ ตรงนี้มีต่างนะ102ระวัง1 2ขึ้นเลย และขวา ทำ แต่ และ ตรง1 2 3 4แถวแถวแถวงั้นนะครับ โอเคโอเค จริงๆพอเดินไปช่วงนี้นะพี่สั่งว่า102 ระวังสั่งว่า
ผมว่าเดินอย่างนี้กลับบ้านดีกว่าครับ
สั่งให้
เพราะว่าดีมากนะครับ
ระวัง
ข้าจะไปหาแม่นางอึ้งยง
พอบอกแล้วขวาทำทุกคนสะบัดปุ๊บ
อึ้งยงคือใครครับ
ตอนนี้แล้วขวา
พอก่อนอึ้งยงคือ ไม่รู้
ทำ
เอาละจังหวะทำลงเท้าขวา
ลงเท้าซ้ายดิ ลงเท้าซ้าย แลกขวา ทำเห็นไหมอึดใจหนึ่งก็คือเราฟรีฝา อึดใจหนึ่งก็คือเราฟรีฝาไป นะครับและขวาทำปุ๊บลงเลย นึกออกนะเก่ง ลองดูเนี่ย และขวา
ใช่อยู่
ทำเห็นไหมครับมันจะฟรีฝาไปจริงๆอ่ะและขวามือมา
ตีฝา
ทีนึง
ชักว่าวเหรอครับ
อ้าวมาเริ่มนี้ใหม่ทีนี้เอาอีกทีนึงเลย เริ่มแบบเมื่อกี้เลย นี่ที่จะพูดในแต่ละขั้นตอนแต่เวลาปฏิบัติเองปฏิบัติกันเองนะไอตอนที่บอกว่าจัดแถวเตรียมตัวสวนสนามขวาหันอย่างก็หันอย่างนี้นะขวาหัน ปึ๊บพอตอนจะซ้ายลงเนี่ยปึ๊บลงเลยอย่างนี้เลยปึ๊บ
ลองชาติมา
หักหัวลงเลยไม่เป็นไรไม่เป็นไรซ้อมเลย ตั้งแถวแบบเมื่อกี้นี้หันหน้ามา ตอนนี้เราอยู่ในท่าเรียบประธานในพิธีปุ๊บยังไม่ออกมาผู้บังคับกองพันผสมก็จะอยู่ทางด้านนู้นเสร็จแล้วเขาก็จะสั่ง ตรง ครับ
มันรู้ว่า
ไปดูการลืมดูว่า